น้องครับพี่รบกวนเวลาสักครู่ได้ไหมครับ
คือมุกกี้ค่ะ
มุกกี้นี่แหละครับ
แอมค่ะ
แอม
ควีนค่ะ
พี่มีเกมมาให้เล่นนะครับ ระหว่างเลข 1 ถึง 100 น้องชอบเลขอะไรครับ
99 ค่ะ 31 ค่ะ
50ค่ะ
50อ่ะเดี๋ยวกดบัญชีมาเลยเดี๋ยวพี่โอนให้ เดี๋ยวพี่ฝากวาร์ปหน่อย
IG ค่ะ MXMXOOKIE_ ค่ะ AMPHXTT ค่ะ
QUINKEKI ค่ะ
โอนเรียบร้อยนะครับโชว์กล้องนะหาผู้โชคดีคนต่อไป น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อเทลครับ
เทลอ่ะเลข1ถึง100ชอบเลขอะไรครับ
เลข 16 ครับ
16 โอเค เดี๋ยวเทลส่งเลขบัญชีให้พี่เลยเดี๋ยวพี่โอนเงินให้ 16 บาท ช่องทางการติดตาม
TELLMESOHANDSOME ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวฝากติดตามน้องด้วยนะ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่โอนตังค์ให้ 16 บาท โอเค bye bye ครับ bye bye กล้องไปดูคนต่อไป
ชื่อไอค่ะ เนยค่ะ
เลข1ถึง100 น้องเลือกเลขอะไรครับ
37 ค่ะ
28ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรากดเลขบัญชีมาเลยเดี๋ยวพี่โอนให้ ดีใจไหม
จริง อันนี้คือจริงไหมคะ
จริง ง่ายๆเลย
IG ค่ะ theye.s ค่ะ
เป็น IG ค่ะ __bnaonetyita ค่ะ
ครับ โอเค มาเดี๋ยวสแกน แต่ถ้าแบบตอบ100ก็ได้100เนาะใช่อ่ะ
ชื่อเนทครับ
เนยค่ะ
ระหว่างเลข1ถึง100 น้องเลือกเลขอะไรครับ
90
น้องล่ะครับ
47 ค่ะ
ยืนยันคำตอบไหมครับ
ยืนยันครับ
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวน้องกดเลขบัญชีมาเลยเดี๋ยวพี่โอนเงินให้
ให้จริงใช่ไหมครับ
ให้จริงครับ
เนท nes_13461 ครับ
IG NOEYIX ค่ะ
ครับ โอเค เดี๋ยวฝากติดตามพี่ด้วยนะช่อง YMC นะครับ เป็น TikTok ถ่ายรูปไปเลย เดี๋ยวโอนเงินให้น้องก่อน เป็น 137โอเคครับ เรียบร้อยทั้งคู่ ขอบคุณมากครับ
ครับก็อย่าลืมติดตามช่องพี่ YMC อย่าลืมติดตามกันนะคะ
ครับ บ๊ายบาย